คณิตศาสตร์ป.3 เล่ม 2 หน้า 6 บทที่ 8 การหาร ไม่สนับสนุนให้นักเรียนลอกคำตอบแต่เพียงอย่างเดียวนะคะ ข้อ 1 49 หาร 7 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ ก็จะได้เป็น 49 นะคะ เอา 49 มาเขียนไว้ข้างในเครื่องหมายการหารยาวนะคะเอาตัวหารเขียนใส่ข้างนอก 7 คูณอะไรได้ 4 ไม่มีนะคะ เพราะว่า 4 มันน้อยกว่าเราก็ต้องเพิ่มมาเป็น 2 หลัก 7 คูณอะไรได้ 49 7 คูณ 7 เป็น 49 49 ลบ 49 นะคะ ก็เหลือ 0 หารลงตัว ดังนั้นคำตอบคือ 7 ค่ะ ข้อ 2 32 นะคะ หาร 8 เท่ากับเท่าไหร่ เอา 32 มาเขียนไว้ในเครื่องหมายหารยาวนะคะ แล้วก็ 8 ตัวหารเขียนไว้ข้างนอก 8 คูณอะไรได้ 3 ไม่มีนะคะ ก็ต้องเพิ่มมาเป็น 32 หลักที่ 2 8 คูณ 4 เป็น 32 32 ลบ 32 ก็เหลือ 0 หารลงตัว ดังนั้นคำตอบคือ 4 นะคะ ข้อ 3 72 หาร 9 เท่ากับเท่าไหร่ เอา 72 มาเขียนไว้ข้างในนะคะ 72 หารด้วย 9 เท่ากับเท่าไหร่ 9 คูณอะไรได้ 7 ไม่มี เพิ่มมาเป็น 2 หลักเป็น 72 9 คูณอะไรได้ 72 9 8 เป็น 72 72 ลบ 72 เหลือ 0 หารลงตัว ดังนั้นคำตอบคือ 8 ค่ะ ข้อ 4 30 หาร 6 เท่ากับเท่าไหร่นะคะ เอา 30 มาเขียนไว้ข้างใน 30 หารด้วย 6 6 อะไรได้ 3 ไม่มีเพิ่มอีกหลักมาเป็น 6 อะไรได้ 30 6 คูณอะไรได้ 30 6 คูณ 5 เป็น 30 30 ลบ 30 เหลือ 0 ดังนั้นคำตอบคือ 5 ค่ะ ข้อ 5 42 หาร 7 เท่ากับเท่าไหร่ เอา 42 เขียนไว้ข้างใน 42 หารด้วย 7 นะคะ 7 คูณอะไรได้ 4 ไม่มีเพิ่มอีกหนึ่งหลักเป็น 42 7 คูณอะไรคะ 7 คูณ 6 เป็น 42 42 ลบ 42 เหลือ 0 ดังนั้นคำตอบคือ 6 ค่ะ ข้อ 6 64 หาร 8 เท่ากับเท่าไหร่ เขียน 64 ไว้ข้างใน หารด้วย 8 ดูนะคะ ทำทีละหลัก 8 คูณอะไรได้ 6 ไม่ได้ก็เพิ่มมานะคะ เป็น 64 8 คูณอะไรได้ 64 8 8 เป็น 64 64 ลบ 64 เหลือ 0 ดังนั้นคำตอบคือ 8 ค่ะ ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ